สวัสดีครับผมอาจารย์สมศักดิ์แห่งตลาดนัดจตุจักรวันนี้มีนักศึกษานะครับ จะมาทดสอบทีมหัศจรรย์อีกสักครั้งหนึ่งตอนนี้ให้เขาจำอ่าเธอจำได้ยังครับ
จำแล้วจำแล้วค่ะ
จำได้นะครับโอเคผมลบแล้วนะครับใจเย็นนะครับเตรียมตัวผมมั่วแล้วนะครับ Forget ลืมคุณลืมนะครับเชิญครับไม่นับเวลานะให้เวลาหนึ่งวัน ตอนนี้มากับเพื่อนๆเยอะแยะเลยนะครับมาพิสูจน์ทีมมหัศจรรย์กันนะครับ ว่าเขาลืมหรือยัง ว่าเขาลืมหรือยังใจเย็นต่อไปเรื่อยๆครับคุณมีเวลาถึงหนึ่งวันเต็มๆ
หนูไม่ได้กลับบ้านแล้วเนี่ย
ถ้าหากคุณบอกว่าลืมแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะต่อให้คุณดูอีกครั้งหนึ่งนะครับและให้คุณต่อใหม่แต่คุณเชื่อไหมครับคุณก็ยังลืมเหมือนเดิม สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่คุณห้ามท้าห้ามพิสูจน์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
ตอบไม่ได้
เวทมนต์คาถามีจริงหรือเปล่าไม่มีใครรู้นะครับแต่ที่แน่ๆเธอกำลังโดนหลอก สุดยอด ลืมยังครับลืมยัง คิดว่าลืมยังโอเคงั้นผม
ตอบไม่ได้อะค่ะหนูไม่ได้ลืมแต่หนูตอบไม่ได้
ผมผมต่อให้คุณดูอีกทีหนึ่ง อ่ะดูใหม่ครับจำใหม่ครับดูใหม่และจำใหม่ เฉียงเฉียงไงครับ
อ๋อ
ตัวเล็กอยู่ขวามือ คุณมีสิทธิ์อีกครั้งหนึ่งนะครับแค่ครั้งสุดท้ายนะครับ และมีเวลาแค่สิบวินาทีเท่านั้นนะครับ แล้วก็ game over นะครับคิดว่าน่าจะจำได้ยังครับ จำได้แล้วนะครับโอเคงั้นผมจะมั่วอีกทีนะครับเต็มตัวสิบวินาทีเป็นของคุณนะครับไม่มีรางวัลนะครับแค่ว่าลืมหรือไม่ลืม ลืมหรือไม่ลืมเท่านั้นนะครับโอเคครับเริ่มหนึ่ง
มอเธอเธอมอเธอ
สอง
มอเธอเธอมอเธอเธอ
สาม
มามา
ลืมสี่ ห้า หก ได้ เจ็ดโอ้ยโอ้ยเก่งจังเลยโอ้ยเหนื่อยเหนื่อยใช้ได้ครับโอเคครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ